วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าที่เจาะทะลวงทุกพื้นผิวและหลังจากนี้การติดตั้งของหน้าง,งานลูกค้าก็จะไม่ยุ่งยากต่อไปด้วยอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับ This chubtastic is angelic for my angel munchkin my super life and my whole Selfish and self who like made vision expand couldn't Never เรามาเริ่มการทดสอบประสิทธิภาพของตัวปืนเพื่อดูแรงจอดทะลุข,ของพื้นผิวโดยจะทดสอบกับพื้นผิวทั้ง3อย่างนะครับไม้ปูนเหล็กนะคะรับเดี๋ยวจะรอดไม่รอดอยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมพีพีเบสพายนะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวปรปกณ์ปืนยิงตะปูนะครับผมตัวปืนตัวนี้นะครับเป็นปืนแรงดันสูงไร้สายไม่ต้องใช้ไฟฟ้าการออกหน้างานของชีพีช่างเพื่อไปบ้านลูกคา้าจึงไม่จําเป็นต้องพกสายไฟต่อไปไม่ต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นในการทํางานเพราะตัวปรปกณ์ตัวนี้นะครับยิงแล้วไม่มีฝุ่น ตัวปืนนะครับผมสามารถใช้ได้ทุกพื้นผิวครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหล็กครับไม้ปูนอลูมิเนียมสเตนเลสขนาดบางและขนาดหนานะครับตัวปูนคอนกรีตปิดมวลเบาอิดบล็อกก็สามารถยิงได้ทั้งหมดเลยครับและจุดเด่นของปืนตัวนี้นะครับผมช่วยลดระยะเวลาในการติดตั้งครับงานเดิมของลูกค้านะครับผมที่ว่าใช้ตัวสว่านนะครับหรือสกูหรือปุ๊กก็ตามนะครับผมจะใช้ระยะเวลาต่อหนึ่งจุดประมาณ ครับถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเพียง2อวิเท่านั้นครับลูกค้าก็สามารถติดตั้งหนางานได้แล้วครับจบงานง่ายงานสะดวกเร็วเพียงแค่เหนี่ยวไกลเท่านั้นครับและนี่คือสินค้าที่เราเจะมารีวิวให้ท่าน,นาลูกค้าดูนะครับผม ปืนยิงตะปู GS 6 0 0 8ครับเป็นรูปแบบนี้นะครับสังเกตตัวอุปกรณ์นะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัวไกปืนนะครับข้างหลังเป็นตัวอัดแก๊สนะครับผมตัวฝั่งนี้นะครับจะเป็นกลางถ่าลูกครับตัวนี้แถมแบตเตอรี่มาให้2ก้อนนะครับผมตัว8.4โวลต์2แอมป์ครับ ซึ่งคำนวณการใช้งานนะครับผมสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับตัวอะแดปเตอร์เอาไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมสามารถเสียบกับตัวแบตเตอรี่แล้วก็เสียบป,ปลั๊กชาร์จได้เลยครับต่อมานะครับผมตัวนี้ก็จะแถมเป็นตัวคู่มือแบบเมนูนมาให้ครับลูกค้าสามารถศึกษาข้อมูลได้ผ่านคู่มือตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวอะไหล่อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมเรายังคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้านะครับผมทาง PBA ของเราครับจะแถมเป็นแว่นป้องกันสะเก็ดพื้นผิวที่กเด็นจากการเจาะของหน้างานนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมถ้ามีปืนนะครับก็ต้องมีลูกครับเป็นตัวนี้เลยครับตัวลูกพร้อมกระป๋องแก๊สครับผม เทียแถมมาให้เลยนะครับผมก็จะมีตัวแก๊สนะครับแถมให้ถึง2กระป๋องครับแล้วก็จะมีตัวลูกนะครับผมแถมให้ถึง2 0 0 0ตัวเลยครับและว,วิธีการใช้งานอุปกรณ์นะครับก็ง่ายมากเลยนะครับให้เราเอาตัวกระป๋องแก๊สนะครับใส่เข้าไปในตัวอุปกรณ์นะครับผม เราต้องถอดตัวไส้ในของมันออกมาครับเพื่อประกอบนะครับผมให้สามารถนำเข้ามาใช้งานตัวอุปรกรณ์ได้ครับต่อมาครับผมให้เราเอาตัวกระป๋องแก๊สนะครับเสียบเข้าไปนะครับผมในตัวอุปรกรณ์นะครับแล้วก็จะมีตัวเดือยที่รองรับ ตัวจุกแก๊สอยู่นะครับผมให้เราเสียบขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็เอาตัวฝาปิดนะครับผมปิดให้แน่นครับสเต็ปต่อมานะครับผมให้เราใส่ลูกนะครับตัวนี้จะเป็นรางนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวลูกลงไปนะครับตัวตะปูนะครับผมก็จะมีแถวละสิบตัวครับให้เราตัวด้ามคมนะครับไว้ด้านหน้านะครับผมใส่ตัวแม็กเข้าไปนะครับสุดท้ายแล้วเราค่อยมาใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ไฟก็จะโชว์เป็นสีเขียวนะครับพร้อมใช้งานครับผมจากนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับผมกับตัวประสิทธิภาพของตัวปืนซึ่ง PBA วันนี้นะครับมาทดสอบจะต้องจัดหนักกันเต็มแน่นอนไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มการทดสอบประสิทธิภาพของตัวปืนนะครับ เพื่อดูแรงจออทะลุของพื้นผิวโดยจะทดสอบกับพื้นผิวทั้ง3อย่างนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นตัวไม้ครับผมอย่างที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวปูนนะครับและอย่างที่3นะครับผมเป็นผิวเหล็กครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับตอนนี้เราจะมายิงไม้กันนะครับผมสังเกตนะครับตัวไม้ทั้งสองฝั่งนะครับจะไม่ติดกันนะครับผมเราจะยิงให้ตัวไม้มาประกบกันนะครับจะรอดไม่รอดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Tempo, made purpose simple. Life ต่อมาก็จะเป็นตัวปูนนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองมาทดสอบยิงกันให้ดูเลยครับเราจะมาทดสอบยิงเหล็กกันนะครับตัวเหล็กก็จะเป็นขนาด5-6มิลครับ เพียงแค่นี้ยังไม่พอครับเราจะทำการทดสอบการติดตั้งก้ามปูและท่อในหน้าง,งานจริงเพื่อให้สมจริงและชัดเจนที่สุดเพื่อลูกค้าทุกท่านครับ the the Switch myt Chan who I someone elses roles plans someone else are made know know my ผลงานที่ได้เรียบร้อยรวดเร็วและไม่เกิดการแตกล้าของพื้นผิวใดๆสบายใจได้เลยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวสายไฟเบอร์อปติกแบบสำเร็จนะครับสองม้วนนี้นะครับผมก็จะรวมกันได้ประมาณ5กิโลครับ เราเจะใส่ถุงนะครับผมแล้วก็จะมาทดสอบนะครับกับตัวก้ามปูครับจากการทดสอบเมื่อกี้นะครับผมเราก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวปืนยิงตะปูนะครับสามารถเจาะได้ทุกพื้นผิวจริงๆนะครับผมสังเกตการยิงปูนนะครับ ที่เป็นพื้นคอนกรีตนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีพื้นผิวแตกเล็กน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเวลาลูกค้าอยู่หน้างานจริงครับลูกค้าจะต้องใช้ตัวอุปกรณ์ที่มาซอฟตัวนี้นะครับอย่างเช่นก้ามปูนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าตัวพื้นผิวของตัวปูนะครับผมจะแตก เป็นไงบ้างครับการทดลองเมื่อสักครู่ที่ลูกค้าได้เห็นไป TBA จัดหนักจัดเต็มเพื่อท่านลูกค้าโดยเฉพาะเลยครับและหลังจากนี้นะครับผมหากลูกค้านะครับมีข้อสงสัยครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาในเว็บไซต์นะครับผม pba supply net ครับ pba store n t n e ครับผมหรือไลน์ตามโพสต์นี้ได้เลยครับช่อง y o u t u b e นะครับผม pba supply นะครับหากท่านต้องการข้อมูลหรือที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆของบริษัทน,นะครับให้ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube ของช่องเราได้เลยครับและเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ <ๆ S 2> ผมสำหรับทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดไลค์และซับสไครป์ผมด้วยนะครับผมนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผม p b a Store ของเรามีให้เลือกสินค้ามากมายกว่า3,000รายการครับและแน่นอนนะครับผมเป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่ท่านลูกค้าได้เห็นกัน,นครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม PBS ไทยครับขอบคุณครับ